สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำต้มจับฉ่ายนะคะ ต้มจับฉ่ายก็จะมีผักกวางตุ้งนะคะ นี่หัวผักกาดใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมี โปรตีนเกษตร แล้วก็เห็ดหอมนะคะ ผงปรุงรสเจ ตั้งแต่ตุลาที่แล้วนะคะ ใช้ไม่หมด ซีอิ๊วขาวเจ 1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสเจนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล เดี๋ยวเราไปทำกันเลย การที่จะทำให้มันหอมๆก็คือเราจะเอาเห็ดหอมนี้ไปผัดนะคะ แล้วก็จะมีต้น ขึ้นช่ายหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะจ๊ะ ตามหลักแล้วเขาเริ่มกินวันที่3กันนะคะ ทีนี้เราก็ทยอย เตรียมลำไส้ เตรียมลำไส้เตรียมท้องเราให้ชินกับอาหาร รสจืดๆนะคะ รสจืดๆแล้วก็ไม่มีรสชาติจริงๆแล้วก็ ปรุงก็ให้อร่อยนั่นแหละค่ะ ก็ใครที่ไปซื้อกินตามห้างตามเทศกาลกินเจนะ ก็อร่อยอยู่นะ ใส่น้ำมันหมูไปสัก2ช้อน เอ้ย น้ำมัน ดอกคาโนล่าไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ เห็ดหอมทอดให้หอมไปเลยนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบกรอบๆหรือใครจะชอบ ไม่กรอบก็ แล้วแต่ชอบนะคะ สมัยกิน นี่เสร็จแล้วนะคะ หัวผักกาดเราก็ สุกเรียบร้อย ใครจะ ใส่น้ำเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่พี่ตู่ชอบน้ำผักที่ออกมาจากผักนะคะ ใส่น้ำนิดเดียว แล้วก็จะเติมด้วยน้ำมันงาไป ครึ่งช้อนโต๊ะ จบแล้วค่ะ เราก็ไปทานด้วยกันเลย เจปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ สุขภาพแข็งแรง จานนี้เป็น เจปีแรกนะคะ พูดผิดเป็นเจ ถ้วยแรกนะคะ เราใช้น้ำนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเรา ทำถ้วยเดียวนะคะ พอเราจะเอามาอุ่นอีกก็น้ำเขาก็จะออกมาอีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เจปีนี้ของพี่ตู่นะคะ น้ำเขาก็จะขลุกขลิกนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็มีขลุกขลิกนะคะ เนี่ยเรากินมื้อหนึ่งเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ นี่ทอด